ไมกี้โอ้หล่อมากหล่อมาก ไม่กล้าแตะน้องอะเมื่อกี้มันไกลมากแต่ไม่กล้าแตะ
เช็คสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ได้ยินไหมครับ วันนี้ขอบคุณมาก ๆ นะครับ ที่มาให้กำลังใจขอบคุณมากครับ ขอบคุณนะครับ
ไมกี้ไมกี้ไมกี้
ไม่ได้ยินเหรอ ผมพูดว่ารักนี่ไม่ได้ยินเหรออ๋อก็ยังไม่ได้ยินอยู่ ก็ยังไม่ได้ยินอยู่ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ฮัลโหลทุกคน
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
ไม่คิดว่าจะมากันเยอะขนาดนี้ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ คิดถึงอ่ะ คิดถึงทุกคนเลยอ่ะ ไม่เชื่อแล้วนะเลยนะคิดถึงไหมคิดถึงผมไหมคิดถึงก็ต้องย้อนกลับไปดูสามพัทนะทุกคนนะขายของอีกแล้ว สวัสดีครับ สวัสดีครับ
รอดูคุณทาทาอยู่นะ
ขอดูเลยนะครับ
คุณทาทา
ฮะ
หวานรัก
ฮะ
หวานรักคุณทาทา
อ๋อ ละครน่ะเหรอ
ใช่
สิ้นปีนี้ครับผม สิ้นปีนี้นะฮะผมไม่เห็นว่าพี่แอบดูไม่แอบไปดูหรอกก็รอรอติดตามแล้วกันครับผมอ๋อมันบังใช่ไหมโอ้โหข้างหลังเห็นไหมเนี่ย โอ้โหมีข้างหลังด้วย สวัสดีครับดีขึ้นไหมเมื่อกี้สำหรับข้างหลังไม่ได้ยินผมบอกว่ารักนะครับฝั่งนี้ก็ไม่ได้ยินรักนะครับ ข้างบนผมรักนะครับ ข้างบนด้วยครับผมเห็นนะเห็นนะแอบเห็นนะ